แล้วก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้กับ Bike DIY นะครับ สวัสดีวันสงกรานต์นะครับทุกคน ก็สงกรานต์นี้ผมยังไม่ได้ไปไหนนะ ว่าจะทำกล้องถอยให้เสร็จก่อน ตัวนี้เป็นกล้องถอยนะครับ ก็ใครอยากจะติดตั้งกล้องถอยก็ มาดูคลิปนี้นะครับ เป็นแนวทางสำหรับรถตู้นะครับ รถตู้หรือว่ารถ เอส ยู วี ความยากของรถประเภทนี้ก็คือว่ามันมีที่ซ่อนสายน้อยมากนะครับ แล้วก็สายมันยาวทุกคน สายมันยาว พอสายยาวเนี่ยมันก็ จะมีสายสำเร็จรูปที่เขาขาย อ่า ห้าเมตร สิบเมตร แปดเมตรนะครับ ก็ให้เราเลือกใช้ สิบ เมตรก็แล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะพาดูวงจรแล้วก็ วิธีการต่อคร่าวๆนะ ดูไปพร้อมกันนะครับว่าจะต่อไฟทิก ที่สำคัญก็คือไฟถอยเอามาทิกให้กล้องมันทำงาน ตอนที่เราใส่เกียร์ถอยเนี่ยให้ภาพมันโชว์ขึ้นมาที่จอนะครับ ตรงนี้ต่างหากที่เป็นจุดสำคัญ แต่เรื่องการเดินสายอะอยู่ที่รถแต่ละคนแล้วก็วิธีการเดินนะครับ อย่างแรกเลยก็คือต้องมีตัวกล้องนี่แหละ ตัวกล้องตัวนี้ส่วนมากจะแถมมากับเครื่องเล่น อันนี้ผมจะต่อใส่กับจอเครื่องเล่น Android นะครับ เพราะว่าเอาไว้เป็นกล้องถอย จะเห็นว่ามันมีตัวกล้องแล้วก็มีแจ็คต่อสีแดงกับ สีเหลืองนะครับ ตัวนี้เป็นสำหรับต่อวิดีโอนะ วิดีโอตัวนี้ก็จะต่อผ่านสายที่เราซื้อมานี่แหละนะครับ หรือว่าเขาแถมมานะครับ เป็นจุกใหญ่ๆเนี่ย ก็คือมันจะมีสาย เป็นวิดีโอสีเหลืองเนี่ย หัวท้ายเหมือนกันนะครับ เราจะต่อฝั่งไหนก็ได้นะ ผมก็จะขอเรียกว่าฝั่งหน้ากับฝั่งหลังแล้วกันนะครับ เพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆ เราจะกำหนดเส้นไหนก็ได้เป็นฝั่งหน้าฝั่งหลังนะครับ เพราะว่าสายมันเป็นลักษณะเดียวกัน ก็เอาฝั่งหน้าเนี่ย นะครับ เส้นเนี้ย ต่อเข้าหัวแจ็ควิดีโอกล้องแบบนี้นะครับ นี่นะ แล้วหัวสีแดงเนี่ยจำไว้เลยครับ มันเป็นไฟนะครับ ซึ่งเขาจะแถมสายแจ็คแบบนี้มาอยู่แล้ว แน่นอนนะครับ มันอาจจะไม่พอ ไม่พอเราก็ไปต่อเพิ่มนะครับ เนี่ยหัวแจ็ค นะครับ มันก็จะมีสายสีดำสีแดงออกมา ตรงนี้แหละให้เราเอาไปต่อเข้ากับ ไฟถอยของรถยนต์นะครับ ฝั่งเนี้ยจะไปต่อเข้ากับ ฝั่งของหน้ารถยนต์นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องเล่น Android ของเรานะครับ ที่เครื่องเล่น Android ของเราก็จะมีแจ็คเยอะๆแบบนี้ ข้างหน้านะครับเนี่ยก็ตามคู่มือนะ นี่เขาบอกว่าแจ็ค ต่อสำหรับกล้องถอย ตอนแรกผมบอกว่าเป็นเป็นในส่วนของวิดีโออินไม่ใช่นะครับ อ่า นี่นะครับ สีเหลือง นะครับ แล้วก็จะมีเส้น อ่า เสา Wi-Fi ออกมาสองเส้น อันนี้คือเสา Wi-Fi นะเนี่ย เนี่ย เสา Wi-Fi นะครับสองอัน แล้วก็มีสาย วิดีโอสีเหลืองเนี่ย ตัวนี้ที่มีหัวเดียวนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นสายกล้องถอยนะครับ ท้ายของรถตู้เนี่ย มันก็จะมีรูสำหรับไฟเบรกดวงที่สามนะครับ ผมก็จะเอาสายวิดีโออินเนี่ยเข้าตรงนี้นะครับ สายที่จะไปต่อกล้องนะครับ เนี่ยครับทุกคนก็มันจะยากตรงนี้นิดนึงก็คือเราต้องเปิดฝาท้ายออกมาใช่ไหมพอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเห็น ไอ้ตัว จับมือเปิดนะมาดูข้างนอกดีกว่า นี่ ตัวนี้พลาสติกตัวนี้เราต้อง คลายสกรูเบอร์สิบเพื่อที่จะดึงตัวนี้ออกมาได้นิดนึงนะครับเพื่อที่จะเอาสายสายกล้องเนี่ย สอดเข้าไป ตรงตำแหน่งของสายไฟ สองป้ายทะเบียนนะครับที่มันที่มันออกมาเนี่ยนะครับ นี่นะ ร้อนยอมร้อนนี่สุดๆเลยสุดๆสุดๆเลย นี่สายตรงนี้เราก็เสียบเข้า นี่เสียบเข้าตรง สายไฟถอย เราก็เสียบเข้าตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้ ก็จำเข้าด้วยกันนะครับ สายสีแดง ที่อยู่หัวตรงนี้กับสีแดงที่อยู่ตรงนี้ จำเข้าด้วยกัน นะครับทุกคนก็มันจะมีสายเส้นหนึ่งที่เราเดินต่างหากเลยนะ สายเส้นนี้จะมาต่อเข้าที่ไฟถอย นี่ ต่อเข้าที่ไฟถอยเลยนะครับ ก็คือเส้นเนี้ยนะ เราก็ลองหาดูไฟถอยอย่างอย่างผมเนี่ยก็จะใช้เช็คแรมนะครับที่ทำขึ้นเอง หรือว่าจะไล่ง่ายๆเลยก็คือคือขั้วนี้ นี่ไง เราก็ไปดูว่าไฟถอยมันมันขึ้นอยู่ดวงไหนถ้าขึ้นดวงนี้ เราก็มาดูไส้กลาง ก็คือสีแดงเนี่ย แดงม่วงเนี่ยนะครับอันนี้ก็คือไฟถอยเสร็จแล้วเราก็มาจ้ำเอาไฟถอยตรงนี้นะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องเดินให้เนียนๆสวยๆหน่อยแล้วก็ลากมา ลากมาเลยนะ เออมา มาต่อเข้ากับ สายสีแดงที่ต่อออกจากหัววิดีโอตรงนี้นะครับ ก็คือทั้งหมดจะเป็นสามเส้นไม่งงนะครับตรงนี้สามเส้นนะ แล้วเราก็ใส่ท่อหด นะใส่ท่อหดไว้ ให้เรียบร้อยนะครับ เก็บท่อหดให้สวยๆ โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวเราเก็บส่วนส่วนกราวนะครับกราวเนี่ยผมจะ ต่อเข้ากับหัวน็อตเลย ก็จะเป็นหัวน็อตตัวนี้นะเข้ากาวนะผมก็จะใช้หางปลานะครับหางปลาแบบนี้นะ มาขันเข้ากับหัวน็อตนะครับ แน่นๆเลยนะ นี่ ย้ำครีมแน่นๆ อื้อนะครับ สกรูตรงนี้ ไปกันนะครับงัดงัดที่ออก งัดที่ออกครับ เอามือล้วงเข้าไปได้นะครับ ถ้าถ้ารถลูกค้าเราทำสวยนะแต่ถ้ารถตัวเองอะ เพราะตัวเองทำทำไปเรื่อยๆ ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับก็สายไฟผม อันนี้ท่อ กระดูกงูหมดก่อนนะครับผมก็เลยเก็บไว้แบบนี้นะจริงๆมันก็ต้องเก็บเข้าข้างในนี้ให้เรียบร้อยนะอันนี้ผมพอดีรีบไปงานนะครับก็เลยต้องเก็บแบบฉับไวก่อน ส่วนฝานี้ก็เก็บสายให้เรียบร้อยนะครับตัวกล้องนะครับ อ่าตัวนี้ผมเอาไปตามตามยางวันนี้ ไปเรื่อยๆเลยนู่นจนถึงตู้ข้างหน้าเลยนะครับมามาดูข้างหน้ากัน ข้างหน้านะครับเนี่ยก็ตามคู่มือนะ นี่เขาบอกว่าแจ็ค ต่อสำหรับกล้องถอยตอนแรกผมบอกว่าเป็นเป็นในส่วนของ video in ไม่ใช่นะครับ video in ไม่ใช่นะครับมันจะมีสายสายเส้นหนึ่งข้างหลังมันก็จะมีแจ็คตัวหนึ่ง อ่านี่นะครับสีเหลืองนะครับ แล้วก็จะมีเส้นอ่าเสา Wi-Fi ออกมาสองเส้นอันนี้คือเสา Wi-Fi นะเนี่ยเนี่ยเสา Wi-Fi นะครับสองอันแล้วก็มีสาย วิดีโอสีเหลืองเนี่ยตัวนี้ ที่มีหัวเดียวนะครับสำหรับรุ่นนี้นะอันนี้ก็จะเป็นสายกล้องถอยนะครับส่วน video in อ่า ซี วี ซี วี เอส bin in เนี่ยไม่ใช่นะครับที่เหลือสายอีกเส้นหนึ่งต่อเข้ากับ back นะครับ back back อ่าทุกคนมาดู นี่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  นี่ครับ back ต่อเข้าตรงนี้นะครับอันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว นี้เดี๋ยวเราจะมา test กัน เดี๋ยวเก็บสายกันแป๊บนึง โอเคทุกคนก็เวลาถอยนะครับเวลาเราเข้าเกียร์ถอยเนี่ยภาพก็จะขึ้นอัตโนมัตินะครับ อ่าแบบนี้นะครับอันนี้ไม่ได้ปิดปิดฝาท้ายลง วิ่งวิ่งไปปิดฝาท้ายก็ประมาณนี้นะครับฝาท้ายปิดฝาท้ายลงเสร็จก็ประมาณนี้นะส่วนเราจะปรับหน้ากล้องเอาเนี่ยก็แล้วแต่เราทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต่อแล้วมันไม่ติดใช่ไหม ถ้าต่อแล้วไม่ติดเนี่ยเราก็ต้องมาไล่สายสีเหลืองๆเส้นเดียวเลย และอีกเส้นหนึ่งก็คือ สายไฟถอยนะครับต้องเอามาทริกให้ได้ ถ้าไม่มีไฟถอยมา ที่สัญญาณเนี่ยเวลาเราถอยเนี่ยมันจะไม่มีสัญญาณภาพขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้ก็ เรียบร้อยครับผมง่ายไหมครับง่ายมากถ้าใครใส่กล้องถอยแล้วภาพไม่ขึ้นนะ ก็ให้เรามาที่นี่นะ มาที่การตั้งค่านะครับ อ่าไปช้าๆนะการตั้งค่า จากนั้นก็มาที่การตั้งค่าโรงงานนะครับ ผมจะไปช้าๆนะรหัสผ่านอันเนี้ยแปดสี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ กดโอเค ทีเนี้ยภาษาอังกฤษได้เยอะไม่ต้องตกใจนะครับให้หาคำว่า Protocol Parameter Setting นะครับเนี่ยเนี่ย อันนี้นะผมจะไปช้าๆเสร็จแล้วให้เรามาที่ Reversing Camera Format นะครับ ให้เรามาเลือกชนิดของกล้องนะบางคนอาจจะเป็นกล้องไม่ใช่ เอ เอช ดี นะครับบางคนอาจจะเป็นกล้องกล้องชนิดอื่นนะครับก็ให้เรามาเลือกตรงนี้ เอ เอช ดี อ่ะสมมุติว่าผมเลือก เอ เอช ดี พันพันยี่สิบห้าเลย เสร็จแล้ว เราออกจากตรงนี้ไปเลยเนาะ เสร็จแล้วลองลองถอยดู อ่ะขึ้นไหม อ่าเห็นไหมครับบางคนอาจจะขึ้นแบบนี้นะหรือว่าไม่ขึ้นเลยนะก็คือให้เรามาปรับเปลี่ยนตรงนี้
ความละเอียดมันไม่ตรงเนาะ
ใช่ความละเอียดไม่ตรงแล้วก็กล้องอ่ะมันมันมันไม่ตรงกับ Android นะครับ ชนิดของกล้องนะครับ อันนี้ของของผมเป็น เอ เอช ดี แล้วก็เข้ามาโปรโตคอลเหมือนเดิมนะ Parameter Setting แล้วก็มา Reversing นะครับ ก็ให้เรามาเลือกเป็น เอ เอช ดี ยี่สิบห้า เราต้องดูกล้องก่อนว่ากล้องกล้องของเราเป็นอะไรนะครับ ของผมมันเป็น เอ เอช ดี ยี่สิบห้า เฟรมนะครับ ก็ภาพจะได้ออกนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาเลือกใหม่นี้ อ่า แล้วก็มาลองถอยใหม่อึ๊บ นี่ เนี่ยครับ ภาพก็จะออกปกติ ถ้าใครภาพไม่ออกต้องมาเช็คตรงนี้ครับผม โอเคครับ